ดีใจอะเราเป็นมานานแล้วอะเราไม่คิดว่ามันจะหายอะต้นคอมันยึดแล้วคราวนี้เราก็หันหัวไม่ได้คือเราหันแล้วเราก็จะเวียน เราก็จะหันได้แค่ครึ่งเดียวแบบเนี้ยค่ะแค่ครึ่งเดียวแบบเนี้ย เราไม่สามารถหันได้ทั้งหมด แบบนี้ได้ พอหมอเอาเข็มมาจิ้มตรงแขนอะ คือตอนนี้มันหันได้อย่างนี้แล้วอะ มันหันแบบ มันเป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วอะค่ะพอหมอทำอย่างเงี้ยคือแบบ คือมันดีใจอะคือน่าจะมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะเจอคลิปหมออะค่ะเพิ่งจะเจอคลิปหมอว่า คุณหมอทำให้หายได้อย่างเงี้ย แล้วคือไม่คิดว่าตัวเองจะหายด้วยเพราะว่า เป็นโรคนี้มาประมาณสิบกว่าปีตั้งแต่คลอดลูกแล้วอะแต่เพิ่งมาเป็นหนักเมื่อประมาณสอง สองเดือนเนี่ยเอ่อ เข้าเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่กุมภามีนาก็เข้า รักษามาหลายที่ทั้งไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ไม่หาย มาเจอคลิปหมอเมื่อกลางสัปดาห์แล้วก็นัดมาวันเสาร์ ก็ ก็หวังลึกๆว่าจะหายแต่แบบ แต่ก็คิดว่าต้องใช้เวลาไม่คิดว่ามันจะหายเร็วแบบนี้อะค่ะคือมันมันหายเลยอะค่ะใครที่ตัดสินใจว่าจะมาหรือไม่มานะคะ มาเถอะค่ะ คุ้มค่าค่ะ